หลายคนคงทราบดีนะครับ การออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ ช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับ ช่วยให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ หรือกระตุ้นอารมณ์ได้ดีนะครับ รู้สึกกระปรี้กระเปร่าได้นะครับ แต่รู้หรือไม่นะครับ การออกกำลังกายส่งผลดีต่อสุขภาพผิวได้เช่นกันนะครับ ประโยชน์ที่ว่านั้นเป็นอย่างไรนะครับ เรามาหาคำตอบจากบทความนี้นะครับ การศึกษาวิจัยทั้งประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ มีต่อสุขภาพด้วยนะครับ การออกกำลังกายนะครับช่วยผิวพรรณอ่อนโยน โดยนักวิจัยนะครับพบว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ และมีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ มีผิวยืดหยุ่นคล้ายกับผิวของคนที่อายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ และ สามสิบ ปีนะครับ ซึ่งคาดว่าการออกกำลังกายอาจจะช่วยเสริมสร้างสารเคมีภายในร่างกายที่จะช่วยชะลอความชราของผิวหนังได้ด้วยนะครับ การออกกำลังกายช่วยผิวกระจ่างใสอีกนะครับ โดยการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดนะครับ และช่วยให้เลือดลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงผิวมากขึ้นนะครับ ซึ่งส่งผลให้ผิวดูกระจ่างใสอย่างมากนะครับ หลังออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายช่วยให้ริ้วรอยลดได้ลงจริงนะครับ เพราะการออกกำลังกายช่วยควบคุมปริมาณฮอร์โมนในความเครียดอย่างคอร์ติซอลนะครับในร่างกายนะครับ ซึ่งมีฮอร์โมนนะครับชนิดนี้ในร่างกายมากเกินไปก็อาจจะทำให้คอลลาเจนในผิวนะครับถูกทำลายได้นะครับ นอกจากนี้นะครับการออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนอีกมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งมีช่วยนะครับให้ผิวพรรณนั้นกระชับและยืดหยุ่นด้วยนะครับ การออกกำลังกายนะครับก็จะช่วยลดสิวอีกเช่นกันนะครับโดยการออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยให้เลือดเวียนไหลดีนะครับ แล้วก็ออกซิเจนในผิวพรรณนะครับของเรานะครับเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอาจจะช่วยให้ร่างกายนะครับขับสารพิษและสิ่งอุดตันในรูขุมขนใต้ผิวหนังออกมานะครับ ทั้งนี้นะครับการออกกำลังกายนะครับยังช่วยควบคุมระดับฮอร์โมนนะครับที่ก่อให้เกิดสิวอยู่ในระดับปกติด้วยนะครับ การออกกำลังกายแบบพอเหมาะเป็นประจำนะครับ อาจจะต้องช่วยให้ร่างกายผลิตสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติได้นะครับ ซึ่งสารนี้จะช่วยป้องกันเซลล์ผิวหนังจากสารอนุมูลอิสระนะครับที่เป็นอันตรายนะครับ และการออกกำลังกายนะครับช่วยให้เส้นผมและหนังศีรษะของเรานะครับ สุขภาพดียิ่งขึ้นนะครับด้วยการออกกำลังกายช่วยมีเลือดไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะครับ ซึ่งสารอาหารที่อยู่ในเลือดนะครับจะกระตุ้นให้รูขุมขนบนหนังศีรษะเราเนี่ยแหละครับช่วยให้เส้นผมเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นอกจากนี้นะครับการออกกำลังกายจะช่วยคลายความเครียดได้ดีนะครับ ซึ่งหากมีความเครียดลดลงนะครับก็จะช่วยให้เส้นผมแห้งหรือหลุดร่วงน้อยลงด้วยนะครับ